สวัสดีครับแล้วสู่ Linkไปเรื่อยนะฮะ เอ่ออันนี้ไม่เกี่ยวกับรถเนาะแค่พามาดูว่า พันทิพย์ประตูน้ำเก่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันดีกว่าอ่ะตอนนี้อยู่ด้านหน้าถนนก็สะพานลอยที่เคยมี มันหายไปแล้ว เพื่อว่าจะถ่ายข้างบนให้ดูหน่อยตอนนี้คือเขารื้อไปละเดี๋ยวเราไปดูข้างในหน่อยตอนนี้กลายเป็นฟินิกซ์นะฮะแล้วก็มี Big C มาเปิดด้วยเนี่ยเห็นป้ายไหม เออ มันเพิ่งเปิดเลยพอดีผมผ่านแล้วก็ลองกลับรถมาดูนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างจากเมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มี เอ แอนด์ ดับเบิลยู ไหมกลายเป็นทัชจิบังราเมนไปละ
สนับสนุนโดย AA window film ฟิล์มกรองแสงรถยนต์ที่ใครๆก็ใช้ BYD CG Automotive บางใหญ่ ตัวแทนวิริยะประกันภัยคุณปณิธิ
มีใครจำได้ไหมถ้าผมจำไม่ผิดคือเมื่อก่อนเราก็มาซื้อคอมซื้ออะไรพวกนี้ใช่ไหมอ่า แล้วก็ตรงนี้ เอ แอนด์ ดับเบิลยู กลายเป็นทัชจิบังอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเป็นอะไร เออ เค เอฟ ซี ไหม ใครจำได้บอกหน่อยมาเดี๋ยวไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่าสภาพที่คุ้นเคยเราเข้าประตูนะนี่มี Big C มาเปิดด้วย เออ แอบเปิดเพลงซะดังเลย ไปปุ๊บ เออโอ้ใหญ่โตเลย อืม เนี่ยนี่มุมคุ้นเคย เอ แอนด์ ดับเบิลยู แน่ๆ อันนี้ไม่ใช่ละ อ๋อมี Big C เปิดด้านล่าง เอ๊ะตรงนี้ปกติเขาจะเป็นลานกิจกรรมเฮ้ยทำใหม่ดูดีนะ เฮ้ยดูดีมากเลยอะ โอ้ พี่ดูดีนะเนี่ย เฮ้ย โหจำสภาพไม่ได้อะจำได้แค่บันไดเลื่อนที่เราขึ้นลงตรงนี้เนาะ อืม ปกติพวกคอมใช่ไหมชั้นล่างมันก็มีนะแล้วก็ก็จะมีข้างบน เอ๊ เดี๋ยวว่าซื้อของเข้าบ้านหน่อยดีกว่าไหนๆก็มี Big C ละ เอ๊ะเราไปดูข้างบนก่อนไหม เฮ้ยอันนี้ชั้นลอยเหมือนทำใหม่ไหมตรงนี้เมื่อก่อนก็เทปผีซีดีเพื่อนเนาะ <laughs> ใช่ไหมตรงนี้จะเป็นเทปผีซีดีเพื่อน เออเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดู ข้างบนหน่อยไหม อ๋อนี่ก็มีกิจกรรมอยู่นะฮะ ใช่ไหมไม่แน่ใจเขามีฮอลอะไรหรือเปล่าไปเราไปดูข้างบนกันหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเขา ปรับเยอะเหมือนกันนะ เออ กว้างใหญ่ คือจริงๆมันก็เท่าเดิมไหม แค่มันปรับแล้วมันดูดีขึ้นอ่ะไปดูข้างบนหน่อยดีกว่า ฟึบ บันไดเลื่อนน่าจะใหม่นะเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีแบบพอไม่มีคนใช้อะเนาะก็มันจะสโลว์เพราะเมื่อก่อนมันก็จะไหลไปเรื่อยๆตลอดเวลา อ่ามุมนี้น่าจะคุ้นเคยเนาะแบบลานโปรโมชั่นจัดคอมอะไรนู่นนี่ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมลานโปรโมชั่นนะเนาะ อ่า เฮ้ย อันนี้เรียกว่าชั้น อ๋อ ชั้น เอ็ม อืม ที่นั่ง ก็เหมือน ยังไม่ค่อยเยอะเนาะ เออ อันนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ชั้น เอ็ม อยู่นะ ชั้น เอ็ม ตอนนั้นก็มีขายคอมไหม เนาะ เป็นร้านคอมเหมือนกัน แต่ว่า เหมือนนี่มันเป็นแบบโซน tourism ไหม มีที่นั่งพัก เฮ้ย โอ้ ไม่ได้มานานนี่ก็ละลานตาเหมือนกันนะ มีร้านยาข้างใน อืม อาจจะยังไม่ค่อยแบบ เยอะเท่าไหร่นะ เอ๊ะ ตรงนี้มันมีเล้าอะไรด้วย โอ้ อ่า เนี่ยในจุดนี้ เออ เหมือนเป็นห้องล็อกเก่าไหมเนี่ย พวกปลั๊กเก่าๆมันยังมีอยู่เลย อืม เนี่ย มัน มันก็ใหญ่เหมือนเดิมนะ เราดูแค่ด้านหน้าพอดีกว่าไหม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวไปอะเนาะ เออ ไปดูด้านหน้าก็พอละ โอเค เดี๋ยวพาขึ้นข้างบนต่อ ต้องไปขึ้นทางนู้นเนาะ อันนี้มันทางลง อ่า บันไดเลื่อนยังเหมือนเดิมนะ คือฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งลง นั้นฝั่งขึ้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีเมื่อก่อนมีร้านขายพวก iStudio พวกนั้นน่ะ ผมมาซื้อ iPhone เครื่องแรกคือที่นี่เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งคอม ผมก็มาซื้อที่นี่พันทิป อ่า มีใครได้เคยมาที่นี่ไหมพันทิป ย้อนความหลังเก่าๆเนาะ อ่า เรารู้แหละว่าไอ้เทปผีซีดีเพื่อนมันก็ผิดกฎหมายนะ เราจะไม่ค่อยพูดถึงมันแล้วกัน เราเอาแค่แบบสเปคคอมใครซื้อร้านไหนยังไงบ้าง เอาสิ อ่า มีคาเฟ่อเมซอน นี่ อ่ะ เราจะขึ้นไปต่อ ชั้นนี้น่าจะไม่ผิดมันจะเป็นร้านข้าวไหม ตรงนี้ร้านข้าวเนาะ โอ้ ใหญ่โตว่ะ สวยงาม โอ้ แต่จอนี่จอใหม่เนาะ เมื่อก่อนมันไม่น่าใหญ่ขนาดนี้ โอ้ สวยงาม สวยงาม นี่ ตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดร้านข้าว เปลี่ยนใหม่ไปเยอะเลย อ่า มีธนาคารมานะครับ ออมสิน เออ มันก็ยังมีความเป็นแบบ หึ อินเดียเหรอ สิงคโปร์ เฮ้ย โปแลนด์ อ๋อ มีขายขนมนานาชาติเหรอ เออ อ๋อ มีโต๊ะ มานั่งทำงานได้เลยนะเนี่ย นั่งรอนั่งทำงานได้ โอ้ แคนาดา สิงคโปร์ อืม เฮ้ย อาจจะยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นี่นี่เนี่ยตรงนี้อ่าเรามาดูโซนตรงนี้ เออนี่ร้านข้าวเมื่อก่อนใช่ไหมเราจะขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บมากินข้าวตรงนี้ เออตรงนี้เมื่อก่อนเป็นร้านข้าวใครเคยได้กินทันกินบ้าง อืม โอเค เราไปดูชั้นต่อไป โอ้โห ผมอาจจะไม่ได้มาตอนที่มันเป็น เอ บี ซี ไหมเออ คือมาตอนนี้ปุ๊บมันเป็นฟีนิกซ์ อ่ามีแล้วก็มี Big C มาเปิดเพิ่ม เดี๋ยวไหนๆก็ได้แหละเดี๋ยวก่อนกลับซื้อของเข้าบ้านหน่อยดีกว่า สิ้นเดือนละ เอออันไหนไหนๆก็ไหนๆละทางนี้หน่อยไหมนิดนึง แต่มันก็ยังปิดอยู่ไหมมีตเปิดฝั่งนั้น อ่ะเดี๋ยวขาลงแล้วกันตรงนี้มันปิดอยู่ ชั้นสองแล้วนะ อ่าถ้าจำไม่ผิด ข้างบนนี่มันเป็นอะไรนะชั้นสี่เนี่ยเมื่อก่อน น่าจะชั้นสามนะถ้าผมมาซื้อคอม อืมโอ้ยยังอยู่นะเอ้ยบรรยากาศเดิมๆเลยนะเนี่ยร้านคอม เนี่ยมันก็มี เจ ไอ บี มา ปึ๊บ มันก็ ก็ยังไม่ค่อยแบบ คึกคืนเท่าไหร่นะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคอมอุ้ยตรงนี้บอกว่าที่ผมมาซื้อร้านไอไอสตูดิโอเมื่อก่อน นี่ยังมีอยู่คอม อืมฝั่งนู้นเลย อืม มีตู้ อ่าก็ตรงนี้เป็นร้านเนาะเนี่ยเนี่ยประตูเก่ายังมีอยู่ อ๋อเขาปิดแหละเพราะว่าอาจจะยังไม่เต็ม คือทำให้มันดูแบบไม่ไม่โล่งเกินไป นี่ ร้านคอม เออ น่าจะตรงนี้แหละที่ผมเคยมาซื้อ iPhone เครื่องแรก <laughs> กลายเป็นร้านคอมไปแล้ว เออข้างในก็ยังมีอยู่นะเยอะแยะเลย ร้านของร้านคอม อืม นี่ เออเฮ้ยบรรยากาศเดิมๆเลยนะ เราขึ้นไปให้หมดก่อนไหมแล้วก็ลงมา เอาดูแค่ฝั่งนี้ เออร้านคอมยังอยู่ แหมเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสี่เลยดีกว่า อืมเฮ้ยบรรยากาศที่คุ้นเคยอ่ะ อืมที่นั่งเยอะมาก มาที่นี่ไม่ต้องกลัวเมื่อยครับโคตรเยอะเลยที่นั่ง อืม เนี่ยลาน ลานกิจกรรม โอ้ ไปชั้นบนนี่ผมจำไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ ลืมมันเมื่อก่อนมันจัดคอนเสิร์ตอะไรป่ะ เออ มีใครจำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ <laughs> รื้อฟื้นกันหน่อย โอ้ อ่า โอ้ กลายเป็นอะไรเนี่ย ขายของฝากเหรอ อืม ข้างบนนี่ยังแบบไม่ได้เยอะแยะเท่าไหร่ มันเป็นโซนอาหารด้วยด้านหลัง อืม ก็ยังแบบไม่เยอะมากนะ อ่า มีลานน่าจะเป็นลานกิจกรรม เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งนู้นดูแล้วกัน แล้วค่อยอ้อมไป ยิงกันยาวๆเป็นไงบ้างตอนนี้ เอ่อ ผมรู้สึกว่าเฮ้ย พอมันไม่ได้มานานเนาะ แล้วบางทีเรารู้สึกว่าเราอยู่กับโซเชียลมากเกินไป ในวันที่เราคิดถึงที่เก่าๆ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงไป ตรงนี้ชั้นสี่เมื่อก่อนเป็นอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะ อืม สงสัยต้องเชิญจินนี่เลโทมาแล้วมั้งเนี่ย เออ ให้เขามาระลึกหน่อยเนาะ พันทิปอ่ะ เออ เนี่ยมาตรงนี้ปุ๊บ เหมือนเขาปรับเป็นโซนอาหารไหม เมื่อก่อนมันไม่น่าจะเป็นอาหารเนาะ อืม เนี่ย แล้วก็ชั้นบนเหรอ โอ้ มีที่นี่มี อ้าวเหรอ โอ้นี่มันสไตล์ Big C ที่ราชดำริเลยเนี่ย ประตูน้ำ ไปไหว้สักการะองค์พระพิฆเนศ ปางเหรัมพักคณปติ ชั้นหก โอ้โห เราขึ้นไปอีกเหรอ ชั้นสี่ ชั้นห้า อ่ะ ลองดูหน่อยก็ได้ ไหนๆก็มาละ อุ้ย บันไดเลื่อนใหม่ <laughs> อืม อย่างที่บอกครับมันจะช้าก่อน พอมีคนเซ็นเซอร์จับว่ามีคนน้ำหนักคนนะเนาะ มันก็จะเร็วขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าเราเข้าได้หรือเปล่านะ ไม่ได้ต้องขออภัยแล้วกัน เออ แกนบอลลูน อ๋อ ไว้จัดงานได้ อืม โอ้ มืดเชียว ชั้นหก นี่เรามาชั้นห้า อ่ะ แปลว่าผมจำไม่ผิด คือตรงนี้น่าจะเมื่อก่อนเอาไว้แบบจัดคอนเสิร์ตอะไรใช่ไหม เพราะว่ามัน มันจะเป็นแกนบอลลูนอ่ะ ปรับเป็นอาจจะเป็นห้องจัดเลี้ยงแทน ไปดูชั้นหกกันหน่อย อ๋อ เดินขึ้น โอ้โห ที่นั่งคือเยอะมาก เยอะสุดๆ อืม ไปเดี๋ยวค่อยลงมา เราไปข้างบนก่อน ข้างบนไปดูกัน มีอะไร แต่ว่าตอนนี้ยังร้อนอยู่ มาชั้นหกแล้วร้อนเชียว หรือว่าผมเป็นคนบาป ใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ร้อน <laughs> อุ้ย โหจัดสวยละ อ่า ตรงนี้ใครอยากจะมาเนาะ อืม สักการะก็มาได้นะฮะ องค์พระพิฆเนศ ฝนก็จะมาละ อืม โอ้ โอ้บรรยากาศดีนะฮะ ใครจะมาก็คือมาข้างบนชั้นหกเลยฮะ โอ้ย เขียน Big C ตรงนู้นด้วย Big C ราชดำริ เซ็นทรัลเวิลด์ อ๋อ นี่ไง โอ้ ใหญ่โตเลย โอ้ยบรรยากาศดีมากอ่ะ อืม โอ้โห นั่งชิลถ่ายรูปได้เลยอ่ะ สุดยอด โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราไปเดินลงกันหน่อยดีกว่า เผื่อใครอยากจะมาก็มาที่นี่นะฮะ สักการะกันได้ องค์พระพิฆเนศ ปุ๊บ โอ้ chandelier สวยมาก เอ๊ะ มีลิฟต์อะไรไหม เผื่อบางทีคนกงคนแก่เนาะ ไม่มีสักด้วย ลำบากละฮะ อาจจะต้องเดินขึ้นนิดนึง เอ๊ะ อันนี้มันจะลงได้ไหมเนี่ย หรือต้องลงที่เดิม อ๋อมีห้องให้เช่าประชุมอะไรด้วย อืม โอเค อ๋อ ตรงนี้มันเหมือนเป็นที่ชงที่เช่าละ เออ เฮ้ย โอเคมากเลยนะ เออ ดีว่ะ นี่ ถ้าจะลงนะ ต้องกลับมาทางเดิมนะฮะ เฉพาะชั้นห้านะ <laughs> เมื่อกี้มันเดินไปอาจจะเป็นโซนเอาไว้เช่าเนาะ อืม เช่าแบบประชุมเช่าอะไรเงี้ย หรือออฟฟิศหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้เดินลงมาตรงนี้ อืม ตรงนี้เป็นพวก น่าจะเป็นพวกแกนบอลลูน อ่ะ โอเค เราลงไปดีกว่า ไปดูโซนที่คุ้นเคยกัน ชั้นสี่นี่คือ จริงๆ ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อก่อนนี่ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม ทุกชั้นน่าจะขายคอมอยู่ที่เราจะเลือกร้านเนาะ มีทั้งขายคอม ซ่อมคอม แต่ตอนนี้แบบปรับหมดเลยอะ จริงๆเขาเหมือนรองรับ tourist ด้วยเนาะ เออ แบบนักท่องเที่ยวอะ แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวหายหมดเลย อืม นี่ เนี่ยเขาก็ปรับเป็นแบบ มันขายอาหารแทนแต่ก็ยังไม่ได้แบบมีเยอะนะ มีแลกคูปองอาหาร อู้มีเยอะเว้ย โอ้ โอเค ใครจะมากินข้าวที่นี่ฮะฟีนิกซ์หรือว่า Big C นะมาซื้อของก็เรียกว่าครบแล้วกัน อืมมาแบบอะไรเงี้ยมาชั้นสี่กินข้าวก่อนได้เออแต่ลืมไป ถ้า ขับรถมาเนาะ อันนี้เหมือนจอดฟรีแค่สักสามสิบนาที แรกนะฮะนาทีต่อไปชั่วโมงละสามสิบบาท ก็ถ้ามาซื้อของจริงผมว่าก็สแตมป์ได้แหละอืม นี่ครับมันก็จะเป็นโซน food court นะฮะ food center food court เออ ตรงนี้ลงไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบจัดเต็มทั้งหมดนะเดี๋ยว เราค่อย ไม่ใช่เราสิเราว่าให้คุณมาเดินเองดีกว่าเพราะว่าให้ผมเดินทั้งหมดนี่น่าจะเหนื่อยเหนื่อยน่าดู อืม โอ้โห ไม่ได้มานานเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย เนี่ย ส่ง tourist ตรงนี้มันกลายเป็นแบบขายไวน์เหรอขายเหล้า The Noble Wine and Coffee ไวน์แล้วก็กาแฟ อืมเนี่ยเมื่อก่อนมันก็ขายคอมแต่ <laughs> ไม่มีละ <laughs> วันเราเราฟื้นความทรงจำไงวะเนี่ย อ๋อทางนี้ก็ขึ้นได้เหรอพระพิฆเนศอ๋อได้สองสามทางเลย นี่ครับนะขึ้นทางนี้ก็ได้นะฮะไม่มีป้ายบอกเรื่อยๆ อ๋อนี่เป็นลิฟต์อ๋อแสดงว่าถ้าใครจะมา มันขึ้นได้ถึงชั้นหกเหรอ อ๋อชั้นหกต้องขึ้นบันไดอ่ะมีป้ายบอกละเนี่ย สุดท้ายขึ้นได้แค่ชั้นห้าครับอืมชั้นหกเราจะต้อง ขึ้นบันไดไป อ๋อเปิดนี่สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะฮะพระพิฆเนศนะครับ อืมเลิกงานก็ยังมาได้อยู่ อืม มัน คือมันเป็นห้างที่ใหญ่มากเลยนะพันทิพย์เนี่ย เนี่ยมันอาจจะมียังเปิดไม่หมดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดรถไฟฟ้าเสร็จผมว่าตรงนี้น่าจะคึกคัก อืมตอนนี้ก็ยังอาจจะไม่ได้คึกคักมาก เอ่อห้องเช่าอะไรก็ยังไม่ได้เต็มมาก แต่เราลงไปละชั้นสี่ที่คุ้นเคยก็ ผมไม่ค่อยได้ซื้ออะไรชั้นสี่เท่าไหร่นะจะมาซื้อ ร้านประจำมันจำชื่อร้านไม่ได้คงเจ๊งไปนานแล้วเนาะก็ซื้อคอมชั้นสามเนี่ยส่วนใหญ่ สายประกอบคอมนี่น่าจะคุ้นเคยกันเนาะก็คงมาซื้อที่นี่เมื่อก่อนเราไม่มีออนไลน์ไงใช่ไหมก็มานึกถึงพันทิปอะไรก็พันทิปอยู่บางกะปิผมอยู่รามคำแหงยังต้องมาซื้อที่นี่เลย <laughs> อ่ะก็เปลี่ยนจากขายของก็มีพวกแกดเจิตมือถือบ้างอะไรพวกนี้ เออ เต่าบินก็ลง เนี่ยเนี่ยนี่คือแบบร้านคอมแบบป้ายที่คุ้นเคยอ่ะเออ เฮ้ยโซนนี้บอกเฮ้ยคุ้นเคยว่ะเออดูด้านหลังดิ เป็นโซนที่คุ้นเคย เออไอ้อย่างเงี้ยมันคุ้นเคยหน่อยเออ อ่ะประมาณนี้ละกันเราคงไม่ได้เดินเยอะ เดี๋ยวมันจะยาวไป นี่ฮะโอ้คุ้นเคยเลยอะป้ายอย่างเงี้ยเออนี่แบบอารมณ์พันทิปยังอยู่เว้ย นี่เนี่ย นี่คืออารมณ์แบบพันทิปเลย มันก็เพลินดีนะ ยังมีอารมณ์พันทิปอยู่ นี่ อืมแต่ มันมีอารมณ์พันทิปแต่ก็แบบไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะเนาะ อ่าเมื่อกี้เราไปทางนู้นมาแล้วนะเราเดินวนมาละ เดี๋ยวลงไปชั้นสามไอ้เนี่ยอยู่ชั้นสามไปชั้นสองต่อ ชั้นสามเนี่ยโอ้โหคึกคักมากเลยร้านประจำผมจะอยู่นู่นในๆหน่อยอะสุดๆเลยอืมชั้นสองนี่ จริงๆถ้าจำไม่ผิดมันก็จะเป็นร้านคอมที่เยอะมากแต่เป็นร้านใหญ่อะตอนนั้นมันมีร้านอะไรบ้างนะที่มันดังๆเหมือนพวก เจ ไอ บี อะไรเงี้ยใช่ไหม I have ซี พี ยู อะไรเงี้ยแต่เมื่อก่อนมันไม่มีนะมันเป็นร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้ อืมร้านใหญ่ ชั้นสองมันยังแบบ ไม่ค่อยมีอะไร มันเป็นของฝากเหมือนเมื่อกี้ที่เราดูนะมีแคนาดามีอินเดีย อะไรเงี้ยเนี่ยปากีสถาน ของแบบของฝากนานาชาติเหรอ เออก็เป็นไอไอเดียหนึ่งนะ นะชัยนงไชน่า แล้วก็ไม่รู้ว่าด้านหลังจะเห็นป่ะเห็นไกลๆเห็นไหมมีคนมาเช่าห้องประชุมนะเออจริงๆผมว่าอย่างนี้ดีนะไม่ใช่ไป อยู่แมคโดนัลล์อะไรเงี้ยเนาะเออครับทำธุรกิจแล้วก็แบบเช่าเป็นที่แบบเป็นที่เป็นทางอะเต็มที่หน่อย มาบุญครองก็มี อินโดนีเซีย ออสเตรเลียโอ้ยมีครบหมดเลย เออเหมือนน่าจะแบบใครอยากมาดูของฝากนานาชาติเหรอ อืม นี่คือชั้นสองนะฮะ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูชั้น เอ็ม อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปซื้อของละ ไปดูกันว่า Big C มีของเยอะไหมแต่เมื่อกี้ผมดูแล้วเหมือนเป็น Big C แบบไม่ใหญ่มาก มาดูซิว่าของเขาจะครบหรือเปล่า นี่ร้านโปรโมชั่น ไหมเป็นร้านที่คุ้นเคยไหมขึ้นฝั่งนู้นเราเดินทั่วปุ๊บแล้วก็ลงมาฝั่งนี้ แต่นี่ผมเดินแบบเร็วๆนะเดินแบบเร็วๆเพราะว่า ให้เดินทั้งหมดนี่คงแบบ ไม่น่าพอครับน่าจะ มี สองสาม ชั่วโมงอ่ะอ่ะเมื่อกี้ชั้นสี่ก็มีขายอาหาร ชั้น เอ็ม ก็มี แต่ตรงนี้น่าจะไม่ต้องแลกคูปองไหม อ่ะประมาณนี้ฮะมีของกินอยู่ อ่ะนี่ชั้น เอ็ม เนาะ เดิน เดินดูทางนี้นิดนึงแล้วกันนะ อ๋อนี่ไงจำได้ละตู้กาแฟเป็นเล้าอะไรพวกนี้ มันก็ยังแบบไม่เต็มมากผ้ามงผ้าไหม เช่าประชุม แต่เราก็ไม่รู้ว่าเช่าเท่าไหร่ยังไงนะ เผื่อใครจะมาเช่า อ๋อมี โอ้ มีจอมาด้วยเว้ย เออ มันก็ดีนะ อืม มีให้เช่าห้องแบบประชุมอะไรเงี้ย น่าจะเป็นห้องเก็บเสียงระดับหนึ่งเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราลงไปดูของที่ Big C กัน โอ้ นี่ขนาดผมพยายามเดินให้เร็วแล้วนะ กินไปตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอะ นี่ ตรงนี้ครับทุกทีเลยลงมาปั๊บ แหม น้องแนทไหมครับ น้องแนทไหมครับ <laughs> แหมตรงนี้จำได้เลย แล้วเราจะกลับปุ๊บ น้องแนทไหมครับ น้องน้อง มาใหม่ มาใหม่ โอ้ ทุกทีเลยตรงนี้ อืม เฮ้ย ก็ถือว่าครบรสอยู่นะ อืม อ่ะ ตรงนี้นิดนึง วากิวคุระบุ เป็นบุฟเฟ่ต์มาสี่จ่ายสาม อืม โอเค อ่ะ มี Big C เข้าด้านหน้าแล้วกัน เหมือนบ้านนอกมาเดินเลยผมตอนนี้ เดินงง อ๋อ Miss Universe อุทัยธานีบุรีรัมย์แพร่ แสดงว่าตอนนี้เหมือนเริ่มมีแบบจัดกิจกรรมนะ ก็รอบนี้ก็ขอให้ห้างกลับมาคึกคักได้เหมือนเดิมเนาะ คือเราต้องยอมรับว่าที่นี่เนี่ย ถ้าใครผ่านไปผ่านมาอาจจะเคยเห็นนะตั้งแต่พันทิพย์ ตั้งแต่รุ่งเรืองจนซบเซาซบเซาลงมา เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ละ จนสุดท้ายตอนนี้เป็นคือฟีนิกซ์ อืม ไหนรถเข็นวะ เดี๋ยวผมหารถเข็นก่อน กินอิ่มละ เรียบร้อย เดี๋ยวไปช้อปปิ้งต่อ เมื่อกี้เราก็แวะกินนะฮะ ฮาจิบัง คือมันเป็นร้าน เอ ดับเบิลยู ที่ผมกินประจำเวลามาที่นี่ แล้วเพิ่งสังเกตว่ามันมีไอ้จอยักษ์ข้างบนเนี่ย ทางเข้ามา เออว่ะ มันไม่ใช่แค่จอยักษ์ตรงนี้นะ โอ้ ตั้งแต่ทางเข้าเลยอะ <laughs> เพิ่งสังเกต โอ้ ที่นั่งนี่คือแบบเยอะมากอะ อืม คือแบบไม่ต้องกลัวเหนื่อยเลยนะ เนี่ยแล้วมันก็มีจัดกิจกรรมอะ น่าจะมีคอนเสิร์ตมาเยอะอะ อืม Tattoo Color อะไร Hard Boy เหรอ สครับ เมื่อกี้ เออ โอ้ไม่เยอะเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินซื้อของหน่อย ไปเอารถเข็นกัน ไปซื้อของกัน อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาเริ่มละ <laughs> น้ำ อุ้ย จัดโปรโมชั่นพอดีเลย เออ อันเนี้ยจัดโปรเหมือนที่ห้างใหญ่นะ อืม ราคาคือเหมือนที่ห้างใหญ่เลย เบเกอรี่นะฮะขนมปังขนมปัง อบอุ้ยไก่ย่าง อื้อหือ น่ากิน ครบเลย เรียบร้อย ผลไม้เยอะแยะ ไปหมดเลย อย่างว่าครับที่นี่ก็คือมันไม่ได้เป็น Big C ใหญ่เนาะมันเป็นเหมือนกับ ผมว่ากึ่งแล้วกันเรียกว่ากึ่งสะดวกซื้ออ่ะ อืม ตอนนี้เราก็ได้ของครบนะฮะข้าวสารปลายาสีฟันสบู่ ยา ซักผ้าน้ำนู่นนี่ อืมเรียบร้อยครบชำระเงินโอเค เราได้ของครบแล้วนะฮะแต่ตอนแรกนึกว่าจะไม่ครบละเรียกว่าที่นี่ของครบนะครับแต่ รสชาติอาจจะไม่ครบนะฮะแต่เราได้ของครบงงไหมไม่งงเนาะอืมประมาณนี้นะฮะเผื่อใครแวะมาที่นี่นะครับที่นี่ก็ฟินิกซ์มี Big C ด้วยนะเรียกว่ามานั่งทำงานอะไรเสร็จเรียบร้อย เราอยากจะกลับบ้าน ก็ แวะซื้อของก่อนเข้าบ้านได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ลิฟต์อยู่นี่โอเคเราจะลงไปชั้น B ใต้ดินที่เราจอดรถเอาไว้นะฮะ ก็สะดวกดีมีที่จอดรถ ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะคลิปหน้าก็ยังเป็นเรื่องรถอยู่แหละเนาะอาจจะพาไปเที่ยวว่างแล้วก็อาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเฮ้ย บางทีเรื่องความหลังที่เราคิดถึงอ่ะก็อยากจะพามาดูแบบนี้แหละ ไปละบาย